สวัสดีครับนี่ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะครับก็เลยต้องขออนุญาต หลวงพ่อนั่งเสมอท่านเพื่อความสะดวกในการถ่ายทำนะครับ
อ๋อเจริญพรนั่งตามสบายสบาย
ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ถ่ายกับหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ วัดแดงธรรมชาตินะครับก็รายละเอียดเดี๋ยวก็ให้อาจารย์อมเขาให้เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ
แดงธรรมชาติ ครับวันนี้ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะครับ ก็นำทีมงานนะครับ แล้วก็อาจารย์ธนวัฒน์นะครับ
วัด
เชิญมาที่ มาชมวัดแดงธรรมชาติ
ต้องครับ
แล้วก็เราก็มาแบบสัมผัสพลังงานในจุดต่างๆ ที่เป็นสถานที่มงคลที่คนเขามามูกัน แล้วก็
ใช่ครับ
มีประสบการณ์
ครับ
ครับ โดยส่วนตัวอาจารย์ธนวัฒน์คิดว่าการมาวัดแดงธรรมชาตินี้ ได้อะไรบ้าง
มีความรู้สึกยังไง
มีความรู้สึกยังไง
ครับผม สวัสดีครับผมอาจารย์ธนวัฒน์นะครับพลังหยินหยางสมเด็จพระจารย์โตนะครับ อาจารย์ธนวัฒน์นี่สัมผัสได้นะครับ กับคนที่เขาไม่มีญาณไม่มีความสัมผัสคือสัมผัสที่6นะครับ ที่อาจารย์ธนวัฒน์สามารถสัมผัสได้นะครับ เราได้มาตรงนี้นะครับมันเหมือนกับว่า เราได้มาสู่อดีตชาตินะครับที่เราเคยมาสัมผัสนะครับ เป็นพลังงานที่สัมผัสเย็นนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับ มีความร่มเย็นนะครับมีความสุขนะครับ ถ้าท่านเข้ามานะครับมีความสุข เราก็เข้าไปสัมผัสกับองค์พญานาคนะครับ องค์พญานาคเป็นเสาหลักนะครับที่สัมผัสได้นะครับ ท่านสามารถ มาที่วัดนี้ได้นะครับวัดแดงธรรมชาตินะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะครับทุกๆคนที่มีสายยานนะครับ
เจริญพร
สายยานพญานาคสายยานสมเด็จพระจารย์โตหลวงปู่เทพโลกดอนหลวงปู่ทวดนะครับ เหมือนอาจารย์ธนวัฒน์นะครับตอนนี้คือมาสัมผัสที่นี่นะครับ เราอยากจะให้สิ่งที่ เป็นพระพุทธศาสนานะครับจัดลงไปสู่อีก 2,500 ปีนะครับ วัดนี้เป็นวัดแรกที่ได้เดินท่องเที่ยวนะครับโดยมีอาจารย์โอมเนี่ยเข้ามาเชิญเราไปนะครับได้ไปรู้จัก ที่นู่นที่นี่นะครับเป็นพลังงานที่มันสามารถสัมผัสได้นะครับแล้วได้เกียรติจากหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับท่านให้เกียรติอาจารย์ธนวัฒน์มากนะครับมาสัมผัสอาจจะมีบุญร่วมกันนะครับมีบุญสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในที่นี้นะครับท่านมีจิตมาหาอาจารย์ธนวัฒน์นะครับอาจารย์ธนวัฒน์ต้องมาที่นี่ให้ได้นะครับมันเป็นความ ร้อนอกร้อนใจนะครับที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ก็ตั้งจิตนะมาเจออาจารย์โอมนะครับแล้วก็ ที่วัดนี้นะครับเราก็ไม่รู้จักนะครับวัดนี้เป็นไงบ้างนะครับแต่พอมาเข้ามาแล้วรู้สึกดีมากนะครับรู้สึกเย็นสบายนะครับ ซึ่งสิ่งคนที่สร้างบรรยากาศอย่างนี้ได้นะต้องไม่ใช่เป็นคนธรรมดานะครับที่สร้างวัดนี้ได้นะครับ
ครับอาจารย์ครับ แล้วก็หลังจากที่ผมพาเข้าไปในโบสถ์อาจารย์มีความรู้สึกยังไงบ้างครับหลวงพ่อโต
คือผมสัมผัสที่ว่าหลวงพ่อโตนะครับเป็นพระที่มีบุญญาธิการสูงนะครับ
ครับ
เป็นพระแบบมีอำนาจวาสนานะครับ
ครับ
คือถ้าเราไม่ได้เข้าไปนะเราสามารถขอได้ทุกอย่างนะครับขอทั้งอำนาจบารมีขึ้นเลื่อนขึ้นยศอะไรอย่างนี้นะครับ หรือขอแม้แต่ลูกนะครับท่านขอได้นะครับเพราะเขาสามารถเอาลูกเทวดาที่เกิดที่จะมาให้ท่านเกิดนะครับ
ครับ
ท่านสามารถสัมผัสกับขอลูกได้นะขอโชคลาภขออะไรทุกอย่างได้นะครับ
ครับ
ใต้องค์ฐานนะครับผมสัมผัสดูแล้วว่าพลังมันเยอะมากนะครับ
ครับ
มันเป็นพลังเย็นนะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าใต้ฐานนี้จะน่าจะเป็นวังพญานาคที่จุดศูนย์กลางของวัดนี้เลยนะครับ
ครับ
ที่ผมไม่เคยมาแต่ว่าผมสัมผัสได้นะวัดไม่ได้พลังงานนะครับ
ครับ แล้วก็หลวงพ่อครับจริงไหมที่อาจารย์เขาพูดว่าคนเขามาขอลาภขอยศขอตำแหน่งกันกับหลวงพ่อโตเนี่ยครับ
เจริญพร ก็ หลวงพ่อโตชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ครับ
<laughs>
ถ้าอยากจะเป็นใหญ่อยากจะโตในหน้าที่อาชีพการงานก็ต้องมาขอศีลขอพรมาไหว้มาบูชาสักการะ
อ่า ครับ
ครับ
วัดนี้เป็นวัดธรรมชาติ คือ รักษาไว้ซึ่งธรรมชาติธรรมชาติ เพราะว่าชื่อว่าวัดแดงธรรมชาติ
ครับ
ก็จะต้องร่ม เย็น ถ้าเข้ามาตอนแดดที่ไม่ร้อนเนี่ยมันก็ร่มนะแล้วมันก็เย็น
จริงครับจริงครับครับ
เป็นปกติธรรมดาเพราะอยู่ ใกล้ แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ข้างๆโบสถ์ที่หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่นั่นน่ะ เป็นคลอง
อ่าครับ
เขาเรียกคลองวัดแดง
อืมครับ
คลองเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้คลองเนี่ย เป็นเขต แบ่งเขตอะ
ครับผม
ครับ
ที่วัดแดงธรรมชาตินี่คือ อำเภอเมือง
ครับ
ครับผม
พอเลยคลองไปนิดนึง ก็เป็นอำเภอปากเกร็ดแหละ
อื
อืม
มครับ
เขาใช้คลองเป็น เขตแบ่ง
หลวงพ่อครับ
เมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะไป อำเภอบางบัวทองเนี่ย ต้องไปทางเรือต้องไปทาง
ครับ
อืม
ของวัดแดงเมื่อก่อนนี้สะพานพระราม7มันยังไม่มี ใช้พระราม6พระราม6อ้อม
ครับผม
ครับ
ที่จะไปบางบัวทอง
ครับ
อำเภอบางบัวทอง
แล้วจริงๆแล้วอ่ะหลวงพ่อครับที่โบสถ์อ่ะ
ไปทางรถ
หลายคนสงสัยเลยนะครับว่าทำไมไม่มีใบเสมาแต่เป็นอัครสาวกแทนนะครับ
อ๋อ
มันเป็นมายังไงอะครับหลวงพ่อ
คืออย่างนี้
ครับ
ที่อื่นเขาก็ใช้เสมากันใช่ไหม
ครับ
ใช่เมื่อกี้อาจารย์
ใช่ครับ
ก่
ก็สงสัย
ครับ
อนหน้านั้นก็มีเสมา ตอนนี้โอ้เล่าแล้วหนังชีวิตเลยนะ
<laughs> หนังยาว
เอาอย่างย่อเอาอย่างย่อเลยครับ
ยาวยาวเลยใช่ไหม
ดีค่ะดีค่ะได้ดูค่ะจะได้บันทึกไว้ในช่องหนูเลย
<laughs>
ก็แบบ
อ่า
เจริญพร คือ ก็สืบเนื่องมาจาก54นะ
ครับผม
ฝน น้ำมันท่วมใช่ไหม แล้วก็โบสถ์ก็ทรุด
อืม
หลวงพ่อโตก็ทรุด เราก็เลยทำการบูรณะ แล้วก็ทำใหม่เสมาก็ทำใหม่ ทำเสมาใหม่ เมื่อทำเสมาแล้วขอโทษ ซุ้มอ่ะทำซุ้มใหม่
ครับ
นะ ทำซุ้มใหม่ แต่เราจะไม่ใส่เสมาแล้ว เพราะว่าเราสวด คาถาพระอรหันต์8ทิศอ่ะ ทุกวัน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 
ครับ
แล้วก็สวดทำนองสารพันยะด้วย
อืมความเป็นมา
อ๋อมิหน้าพระหลวงพ่อโตในโบสถ์ถึงศักดิ์สิทธิ์เรื่อง วาสนาบารมี
ต้อง
อ่า
เจริญพร
เดชะ
ต้องเรียนหลวงพ่ออย่างนี้ครับสักครู่
คือ
เรา
ก่อนที่เราจะออกมามีกลิ่นหอม
ใช่ครับผม
กลิ่นหอมมาจากไหนไม่รู้เพราะว่าบริเวณตรงนั้นไม่
คือ
มีดอกไม้ไม่มี
มีดอกไม้
เรื่องเป็นอย่างนี้ฮะ
อะไรเลย
หอม
พอดีอาจารย์ธนวัฒน์อาจจะทักบอกว่าให้ถวายดอกรัก
บอกรัก
สักครู่หนึ่ง
ครับ
น้องเอก็ได้กินผมได้กินก่อนแล้วแต่ผมไม่กล้าพูดผมกลัวหาว่าผมเพี้ยนคนเดียวเพราะแกพูดผมบอกผมก็ได้กิน
เจริญพร
แล้วก็ได้กินกันหมด ก็เลยงงเลย
เราก็เลยทำพระอรหันต์8ทิศซึ่งเป็น พระเถระผู้ใหญ่ในครั้งพุทธกาล
ครับผม
ครับ
เช่น ด้านบุรพาก็อัญญาโกณฑัญญะ
อ๋อเดี๋ยวลงองค์แรก
ที่องค์แรกที่เราสวดธรรมจักรกับพระวัตนสูตรนะ
ที่
ประจำบูรพทางทิศ บุรพา อาคเนย์ก็มหากัสสปะ
อ๋อเรื่องทางธุดงค์
ที่ เลิศทางธุดงค์กันนะ
อืม
สัมพุทโธติปะทังเสโท ใช่
อืม
สวด เราสวดทุกวันทุกวันทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเช้าทั้งเย็นแต่เนี่ยน้อยวัดที่จะสร้างพระอรหันต์8ทิศ
ไม่ผมไม่เคยเห็นครับผมเห็นที่นี่ที่แรก
อืม
เราถึงสร้างขึ้นมา
ผมยังงงเลย
อืม
นะแต่ว่า ตอนนั้นก็บารมีหรือกระตุ้งกระตังอะไรมันก็หายาก
อืมครับ
ก็ทำไม่ได้วิจิตรวิสดารอะไรนะก็
ครับ
ทำ เพื่อให้เราบูชาสักการะเพื่อเป็นพุทธานุสติ ธรรมานุสติสังฆานุสติ
ครับ
เนี่ย นี่คือเหตุที่มีความเป็นมาเป็นไป
ครับ
โบสถ์นี่นะยกขึ้นมา
อืม
2 เมตรนะ
ครับ
วานหนึ่งแล้วนั่นนะยกแล้วนั่นน่ะ เพราะมันจมน้ำไง
อ๋อ แต่ว่าเดิมมีพื้นที่ต่ำมาก
ต่ำมาต่ำมา ที่มันต่ำ
คือมันเป็นนี่แหละที่ของวังพญานาคนะ
อ่า
มันจะทรุดลงไปเรื่อยๆมันจะมีพลังทรุดลงไปนะครับ
นะเป็นตัว เรา ถ้าเราไม่ได้ยกโบสถ์เนี่ยเราจะไม่รู้เลยจริงๆแล้วแหม ภูมิปัญญาของคนโบราณเนี่ย
อืม
โบสถ์หลังนี้เขาไม่ได้ตอกเสาเข็มนะ
อืม
ไม่มีเสาเข็มนะ
เอาแล้วอยู่ได้ไงครับ
นั่นสิ
<laughs>
ขอนใหญ่ๆเขาเอาขอนใหญ่ๆเรียงนะ
อ๋อเป็นที่เรียกขอนนะขอนใหญ่
ไม้ขอนเนี่ยเรียงนะ
ๆอ๋อ
ตักเรียงเรียงเรียง เรียง
อ๋อ
นั่นใหม่เนี่ย <laughs> เราตอกเสาเข็มแล้ว
ต่อมาลงติดขอนไม้
เจาะเขาใช้เจาะ
อ๋อ
เจาะ เจาะ
อ๋อเจาะทะลุขอนไม้ไปเลยเพื่อจะวางเสา
ใช่ใช่ ถ้าทำเสาเข็ม
อ๋อ
เทปูน เนี่ย คน โบราณไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะว่าไม่มีเข็มเนี่ย
อืม
ไม่มีผมยังงงเลยน่าจะสุดเป็นมากเลย
เรื่องก่อน
เหมือนกับเขาสร้างบ้านแบบว่าไม่ใช้ตะปูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่อย่างถ้า
ลักษณะ นะครับ
ทรงไทยแท้ๆเลยเนี่ย
ครับ
จะไม่ใช้ตะปู
เป็นล็อกไม่มีตะปู
ต่อสร้างย้ายได้เลย
แล้
<laughs> ต่อเลย
วถ้าทุกท่านเนี่ยสังเกตให้ดีนะ
ครับ
มาวัดแดงธรรมชาติเนี่ย หน้าจั่วทั้งนั้นเลยนะ
เออ
อืม
เออ
สังเกตได้ป่ะ
ใช่ใช่
ครับ
มีอยู่สองที่ที่ไม่น่าจั่วมีปั้นหยาที่ใต้ แรงไฟฟ้าแรงสูง
ครับ
กับห้องน้ำหกเหลี่ยมนะแค่นั้นนะนอกนั้น
อ่า
น่าจั่วทั้งนั้นนะ
เออเออ
จั่วลำเลียนทั้งนั้นนะ
ครับ
เออ
ใครเขาไม่ได้สังเกตก็แล้วไปแต่เราภูมิใจว่าเรายังรักษา
ครับ
ที่เป็นไทยๆเอกลักษณ์ของหมดไทยๆไว้นะ
นี่นะเนี่ย มันเข้ากับอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
ครับ
เพราะอาจารย์ธนวัฒน์นี่นิยมของโบราณของศักดิ์สิทธิ์
ชอบอนุรักษ์ของโบราณ
อนุรักษ์ครับผมไม่ชอบสร้างตึกแบบ
ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องวัตถุมงคล
เครื่องอะไรทุกอย่างนะครับที่เตียดสร้างขึ้นผมจะสร้างแบบ ที่แบบของโบราณเกิดขึ้นให้คน ยุคสมัยนี้ได้ดูนะว่าของจริงนะพวกเนี้ยครับผม
เจริญพร ศาลาการประเรียนเนี่ยศาลาการประเรียนเนี่ยอยู่ในน้ำนะ
อืม
ก่อนหน้าที่อาตมาภาพจะมาดำรงตำแหน่ง พายเรือนะพายเรือมาจอดบันไดนะแล้วก็ขึ้นเนี่ยยกขึ้นมานะ
อืม
ตรง
ทรงไทยไม้สักอ่ะ
ครับ
เนี่ยทรงไทยไม้สัก จ้าทรงไทยไม้สักเนี่ยมันจะหาที่ไหนไม่ ได้ง่ายแล้วล่ะ ก็เลยอนุรักษ์เอาไว้ จมอยู่ในน้ำนะจมอยู่ในน้ำ ยกขึ้นแล้วก็เทปูนข้างล่างเราจะได้ศาลาสองชั้น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องขออนุญาตหลวงพ่อนะครับ
เจริญพร
เล่าถึงว่าความเป็นมาเป็นไปนะครับของการสร้างพระนาคปกที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดนี้
อืม
ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นมายังไงครับหลวงพ่อ
เจริญพร ก็มันมีแรงบันดาลใจ นะมีแรงบันดาลใจ เนื่องจากว่าเข้ามา
ครับ
สมัยก่อนจะเป็นสะพาน ไปถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ
ครับ
สะพาน
ครับ
สองสะพานสะพานเรียกสะพานบนกับสะพานล่าง แล้วขึ้นสะพานบนนะครับ สวดมนต์ก็เนี่ยหลวงพ่อโตตอนนั้นก็ยังไม่สวยงามอย่างนี้หรอก ก็ปูนปั้นธรรมดาธรรมดา
ครับ
แล้วสี ปูนก็กระทบกระเทาะอะไร สวดมนต์ เพราะปกติเราชอบสวดมนต์ สวดมนต์ไปก็ ตอนแผ่เมตตา ตอนนั่งสมาธิ เดินจงกรมนิดหน่อย ก็เหมือนมีเสียงมากระซิบข้างๆหู
ครับ
บอกท่าน มาอยู่นี่ไม่ต้องทำอะไรมาก สวดมนต์เยอะๆ สวดมนต์มาก
ถูกครับ
ๆบอกแค่นั้นน่ะ แล้วเราก็ ไม่ว่าเราจะแผ่เมตตาไม่ว่าเราจะนั่งสมาธิ จิตมันสงบแล้วมันเกิดอย่างเนี้ย จะได้ยินเสียง แล้วก็เป็นเงาเหมือนงูใหญ่ๆ
ครับ
มาคอยกระซิบบอก ให้สวดมนต์เยอะๆแล้วเราก็ไม่ถามด้วยนะว่าสวดทำไม
แล้วตอนนั้นห
สวดแล้วได้อะไร
ลวงพ่อคิดว่างูใหญ่ๆเนี่ยเป็นใครหรือเป็นดวงจิตที่มาจากอะไร
ต อนที่แรกๆก็ยังไม่ค่อยคิดอะไรหรอก
ครับ
แต่คิดว่าอีตรงเนี้ยมันชอบขลังๆซะหน่อย มันน่าจะขลังๆซะหน่อย
รู้สึกขอนใจ
เจริญพร